Hello สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ วันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั๊มวิว TikTok นะคะ แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราจะทำผ่านเว็บไซต์ที่ขึ้นชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท pumpfollow ดอท คอม นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าขั้นตอนการทำเนี่ยทำง่ายมากๆเลย เพื่อนๆนะคะ ใช้แค่เพียงมือถือค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามนะคะทำได้ด้วยตนเองเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
เริ่มจากเข้า Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท pumpfollow ดอท คอม ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ปอปาแม่นอากาศ ไม้ตรีนะคะ มอม้า ฟอฟัน ออ่าง ลอลิงนะคะสระโอ ลอลิง ไม้เอก ดอท คอม ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็สังเกตเว็บไซต์ที่เขียนว่า Pump Follow แบบนี้นะคะ ตัวสัญลักษณ์ของเว็บไซต์จะเป็นสีๆนะคะ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้ามาในเว็บไซต์นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ให้เพื่อนๆสังเกตคำว่าสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ทดลองใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไลน์ แอดนะคะ จะต้องเป็น แอดไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยเท่านั้นค่ะ จากนั้นนะคะ กดคำว่าสมัครใช้งานค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ตรงชื่อผู้ใช้ให้ใส่เป็นชื่อเดียวกับอีเมลนะคะ โดยตั้งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ ส่วนตรงชื่อและนามสกุลนะคะ สามารถใส่ชื่อเล่นได้ค่ะ รหัสเนี่ยก็สามารถตั้งใหม่ได้เลยนะคะ คือทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆสามารถคิดเองและตั้งใหม่ได้เลยค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จนะคะ ระบบจะโชว์หน้านี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มปั๊มวิว TikTok กันเลยค่ะ กดไปที่ขีดสามขีดนะคะ เลือกคำว่าสั่งออเดอร์ใหม่ค่ะ ตรงประเภทนะคะ ให้เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรีค่ะ ส่วนหัวข้อบริการนะคะ ก็เลือกคำว่าเพิ่มวิว TikTok ฟรีค่ะ จากนั้นนะคะไปเปิดหน้า TikTok ของเราค่ะ แล้วก็เลือกคลิปมาหนึ่งคลิปนะคะ คลิกเข้าไปในวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็กดจุดสามจุดขวามือค่ะ จากนั้นนะคะ กดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางในช่องแบบนี้เลย ส่วนจำนวนนะคะ ก็ใส่ไปค่ะ ขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยวิว แล้วก็กดส่งงานได้เลยค่ะ กลับมาที่หน้า TikTok ของเรานะคะ ยอดเริ่มก็คือ สองร้อยสิบสี่ วิวค่ะ เราก็ refresh หน้าจอรอระบบขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ยอดวิวนะคะ ทยอยขึ้นจริงค่ะ ขึ้นไปที่ สามร้อยแปดสิบเก้า วิวแล้วค่ะทุกคน ยอดขึ้นไวมาก สรุปแล้วนะคะ ยอดวิวขึ้นจริงค่ะ ได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลย หากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปทำตามอุ้มได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pumpfollow ดอท คอม ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิว TikTok นะคะ แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วนะว่ายอดวิวขึ้นจริง แล้วก็ขึ้นไวมากๆค่ะทุกคน และขั้นตอนการทำนะคะยังทำง่ายอีกนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถดูแล้วก็ทำตามอุ้มไปได้เลยนะคะ แบบทำพร้อมกันไปได้เลยค่ะ หากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปทำตามกันได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pumpfollow ดอท คอม ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ตามกันไปได้เลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ เขามีให้บริการทดลองใช้ฟรีอยู่ค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ